One, two, three, uh.
สวัสดีครับผมก็กลับมาเจอกับปูเป้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่ในสภาพชุดนอนเลยแต่ว่ามันต้องเป็นชุดนอนเนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์ที่จะพูดถึงในวันนี้ครับมันเอาไว้ใช้ตอนกลางคืนแล้วก็ มันก็คงจะ practical ดีถ้าเกิดเราแบบมาพูดถึงทาให้ดู <laughs> เสร็จปุ๊บแล้วก็ไปนอนเลยแบบแอบขี้เกียจนิดนึงแต่เอาเป็นว่าผลิตภัณฑ์ที่จะพูดถึงในวันนี้ครับก็คือตัว Biotherm Life Plankton Mask กระปุกนี้นะครับผมหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกับตัว Life Plankton Essence ที่ออกมาก่อนหน้านี้ในปี สองพันสิบสี่ เนาะเอ่อแล้วก็หลายๆคนก็จะชื่นชอบด้วยแล้ว <laughs> ปูเป้เป็นหนึ่งคนนะครับที่ชื่นชอบมันมากเพราะว่ามันแจ่มมากๆในแง่ของการแบบต้านการระคายเคืองต้านการอักเสบคือแบบผิวเยินๆมาแบบว่าเป็นสิวไปกดสิวมาอยากจะให้แผลหายไวๆรอยแดงหายไวๆอย่างเงี้ยครับอัด Essence อัด Essence แล้วแบบมันแบบเยียวยาตัวเองได้แบบไวมากแบบยังไม่น่าเชื่อเลยนะครับผม ทีนี้ครับมันก็เลยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีมากของ Biotherm แล้วแบบมันก็เลยแบบว่าโอ้โอเคงั้นปีนี้ฉันจะออกผลิตภัณฑ์ใหม่มาล่อลวงเธอมาขายเธออีกอะไรเงี้ยมันก็คือ Life Plankton Mask นี่แหละครับทีนี้หลายๆคนก็สงสัยกันว่าแบบเฮ้ย Life Plankton Mask กับ Essence แบบมันเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงมันแบบจำเป็นต้องใช้คู่กันไหมแล้วมันมีวิธีใช้ยังไงบ้างอันนี้นะครับเป้ก็จะมาพูดถึงประเด็นนี้ใครที่สนใจนะครับก็ต้องคอยติดตามชมกันครับ มาถึงประเด็นแรกก่อนเลยนะครับว่า Biotherm Life Plankton Essence กับ Mask นะครับเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงคือในจุดที่เหมือนนะครับไม่ว่าคุณจะซื้อตัว Essence หรือตัว Mask มานะครับคุณจะได้เหมือนกันคือ Life Plankton ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Life Plankton หรือว่าตัว Vitreoscilla Ferment เนี่ยนะครับมันก็เป็นแพลงก์ตอนแบคทีเรียครับซึ่งมีข้อมูลให้เยอะแยะในบล็อกเลยสามารถที่จะกดลิงก์ไปอ่านกันได้นะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วมันมีคุณสมบัติในการในเรื่องของต้านการอักเสบต้านการระคายเคืองนะครับผิว atopic ผิวผื่นแพ้อักเสบประมาณนั้นนะครับก็ช่วยตรงนี้ได้แล้วก็ในเรื่องของการสร้างสารต้านอนุมูลอิสระตามธรรมชาติของผิวในการปกป้องผิวจากแบบพวกสิ่งที่เข้ามาแบบรุมเร้ามาทำร้ายแบบแสง ยู วี อย่างเงี้ยมันก็ช่วยปกป้องผิวเราได้นะครับผมประมาณนี้อีกตัวหนึ่งที่มีเหมือนกันนะครับก็คือตัวอะดีโนซีนครับอันนี้มันเป็นเหมือนกับเป็นสารตั้งต้นของแบบการสร้างพลังงานของเซลล์ครับมันเลยเป็นเหมือนกับแบบว่าช่วยให้แบบเหมือนเซลล์มัน regenerate ตัวเองได้ดีขึ้นคือการแบบแบ่งตัวผลัดตัวของผิวชั้นนอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แบบช่วยเรื่องของการแอนเป็น anti-aging ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนี่คือคุณสมบัติที่เหมือนกันจุดที่แตกต่างกันนะครับผมคือนอกจากที่ทางแบรนด์จะบอกว่าเฮ้ยนี่เอาไว้ใช้ทุกวันนะอันนี้เอาไว้ใช้สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะแต่ปูเป้มองว่าไอ้มาสเนี่ยมันใช้ทุกวันได้แล้วปูเป้ก็ใช้ทุกวันจริงๆด้วยนะครับผมดังนั้นสิ่งที่มันแตกต่างกันจริงๆคือในแง่ของ texture และ format ของมันครับคือ essence ก็คือ essence แต่ว่าตัว mask อันนี้ครับคือเนื้อข้างในเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของเป็นตัว hydrogel ครับแล้วทีนี้ทางแบรนด์เขาก็เสริมมาว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ hydrogel ธรรมดาแต่มันเป็นแบบ time release ด้วยเพราะว่าข้างในเนี้ยครับมันเป็นไลโปโซมคือไอสารสำคัญที่ว่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็น life plankton หรือเจ้าตัวอะดีโนซีนนะครับมันจะถูก หุ้มเอาไว้ด้วยแคปซูลขนาดเล็กที่แบบมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นแล้วมันจะแบบค่อยๆปลดปล่อยอย่างช้าๆยาวนานนะครับผมแล้วก็ลงไปได้ลึกกว่าประมาณนั้นนี่คือทางที่ทางแบรนด์เขาบอกมานะครับประมาณนี้แล้วก็ประเด็นที่สองซึ่งเป็นประเด็นที่แบบหลายคนอยากจะรู้มากว่าแบบเฮ้ยจริงๆแล้วมันจำเป็นต้องใช้คู่กันไหมปูเป้จะไม่ใช้คำว่าจำเป็นนะครับแต่ปูเป้บอกว่ามันสามารถที่จะใช้คู่กันได้แล้วมันก็ไม่ได้ก่อปัญหาอะไรด้วยแต่ถามว่าจะไม่ใช้คู่กันก็ไม่มีปัญหาอีกเช่นกันปูเป้มองว่าผลิตภัณฑ์สองตัวนี้สามารถเอามาใช้ได้หลายแบบขึ้นอยู่กับแบบว่าสภาพผิวของเราปัญหาของผิวที่เรามีอยู่ตอนนั้นความชื่นชอบในเนื้อของผลิตภัณฑ์หรือแบบลักษณะของการบำรุงผิวของตัวเองที่แตกต่างกันไปเนี่ยนะครับคือหลักๆแล้วเนี่ยคือทางแบรนด์ก็ออกแบบมาอย่างนี้คืออันนี้ใช้ทุกวันเช้าเย็นแล้วก็อันนี้ใช้ในตอนกลางคืนนะครับแบบสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งหรือจะใช้ทุกวันก็ได้ไม่เป็นไรนะครับผมอันนี้คือขั้นตอนตามปกติของเขาแต่ปูเป้ก็ยังมองว่ามันสามารถที่จะปรับวิธีการใช้อื่นได้อย่างเช่นแบบว่าเฮ้ยกลางวันฉันใช้ essence สิแล้วกลางคืนน่ะฉันก็ใช้ Mask เนื่องจากปูเป้มองว่าคุณสมบัติของ Mask ครับมันช่วยในเรื่องของการแบบว่าคลุมผิวแบบเคลือบผิวได้ดีกว่าแล้วมีช่วงหนึ่งที่ปูเป้ทดลองแบ่งครึ่งหน้าครับแบบตอนกลางคืนโดยที่แบบไม่ทาอะไรอย่างอื่นเลยครึ่งหนึ่งทาเฉพาะ Life Plankton Essence นะครับแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งทา Life Plankton Mask แล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยตัว Life Plankton ตัว Mask อะด้วยความที่ว่าเนื้อ hydrogel ของมันเนี่ยมันแบบปูเป้รู้สึกว่ามันฉ่ำผิวกว่าและยาวนานกว่าแบบคือแบบไอช่วงที่แบบว่าผิวแบบใช้ บี เอช เอ แบบลดสิวลดอุดตันอะไรเงี้ยแล้วแบบมันจะรู้สึกแบบ dehydrate ใช่ไหมมันก็จะยิบยิบยิบมันยิบอะแต่ข้างที่แบบมันเป็นตัว hydrogel อะมันยิบนานกว่ามากแบบยิบนานแบบเกินครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็แบบพอเราตื่นขึ้นมาคือรู้สึกว่าแบบข้างเนี้ยข้างที่ทาเป็นตัว Mask ครับคือแบบเหมือนแบบมันได้ความชุ่มชื้นที่ยาวนานกว่านะครับผมซึ่งแบบก็เป็นสิ่งที่แบบคาดหวังได้จากตัว hydrogel อยู่แล้วประมาณนี้นะครับผมแต่คุณสมบัติอื่นๆในแง่ของแบบการลดการอักเสบลดการระคายเคืองหรืออะไรอย่างเงี้ยครับปูเป้รู้สึกว่าแบบ essence กับ Mask ให้ผลไม่ได้แตกต่างกันสำหรับตัวเองนะครับประมาณนี้ เลขทางเลือกหนึ่งซึ่งเป็นทางเลือกที่ปูเป้ใช้นะครับเป็นการส่วนตัวคือปูเป้ใช้ Mask เป็นประจำในตอนกลางคืนทุกวันนะครับแล้วก็ skip เจ้าตัว essence นี้ไป แต่ไม่ได้หมายความว่า essence ไม่ดี คือก่อนที่ตัว Mask จะออกมา essence จะเป็นตัวหนึ่งเลยที่ปูเป้แบบจะหยิบขึ้นมาใช้ถ้าเกิดแบบผิวเยินจริงๆแบบมีปัญหาจริงๆแบบกดสิวอยากจะแบบให้ผิวแบบฟื้นฟูตัวเองเร็วๆแบบต้องไปงานต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ essence จะเป็นตัวที่ปูเป้หยิบมาใช้เลยอะไรเงี้ย แต่มันจะมีข้อจำกัดหลายๆอย่างครับคือปูเป้เป็นคนที่แบบบำรุงผิวหลาย step มากนะครับผมแล้วแบบปูเป้มีน้ำตบในดวงใจของตัวเองอยู่หลายตัวมาก ซึ่งแบบไม่อยากจะตัดตัวไหนออกไปเลย แต่ด้วยความที่ว่าเจ้าตัว Life Plankton Essence นะครับมันเซ็ตตัวเป็นฟิล์มนิดนึงเหมือนกัน คือมันให้ความชุ่มชื้นได้ดีจริงไม่เถียง แต่ว่าบางครั้งอะครับมันเยอะเกินไปในการที่ทำให้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่เราใช้ทั้งหมดตอนนั้นนะครับ โดยรวมมันดูเยอะเกินไป เราต้องตัดบางอย่างออก ซึ่งบางครั้งปูเป้ตัดไม่ได้เนื่องจากต้องทำงาน ต้องลองผลิตภัณฑ์นู่นนี่นั่นโน่นนะครับผม ดังนั้นไม่ practical ของตัวเองละ มันจึงตอบโจทย์มากกว่ามากๆเลยในการที่ปูเป้จะใช้มาสก์ตัวนี้ครับเป็น sleeping mask ในขั้นตอนสุดท้าย ซึ่งปกติปูเป้ไม่ค่อยจะเปลี่ยน sleeping mask เท่าไหร่นะครับ จะเปลี่ยนพวกเซรั่มเปลี่ยนพวกขั้นตอนอื่นๆมากกว่า ดังนั้นการคงการใช้ sleeping mask เป็นประจำทุกวันเป็นทางเลือกที่ง่ายกว่าสำหรับปูเป้มากกว่าที่จะใช้ essence เป็นประจำทุกวันประมาณนี้นะครับ คือปูเป้ใช้ Mask แทน essence ไปเลยประมาณนี้ และนี่ก็คือ สาม รูปแบบนะครับที่คุณจะสามารถเอา Life Plankton Essence และ Mask เนี่ยมาประยุกต์การใช้ของคุณได้ คือเหมาะยังไง ชอบยังไง ถูกจริตยังไง ใช้ตามวิธีนั้นนะครับผมไม่มีอะไรที่ตายตัวนะครับผมประมาณนี้ สำหรับวิธีการใช้ Biotherm Life Plankton Mask นะครับก็คือมันเป็น Mask ชนิดไม่ต้องล้างออก พูดง่ายๆก็คือมันเป็น Sleeping Mask ได้นั่นเองนะครับ ก็คือหลังจากคุณลงแบบว่าทำความสะอาดเช็ดโทนเนอร์ ลง essence น้ำตบ ลงแบบว่าเซรั่มบำรุงผิวตามสภาพผิวนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะใช้มอยเจอไรเซอร์ก่อนก็ได้ แต่ส่วนตัวปูเป้มองว่าแบบ อีนี้ก็แบบแทนมอยเจอไรเซอร์ในตอนกลางคืนไปได้เลย เว้นแต่แบบว่าคุณอยากจะใช้มอยเจอไรเซอร์จริงๆ ก็แบบถ้ามันไม่ได้หนักเกินไปสำหรับผิวคุณก็ไม่มีปัญหา หรือถ้าเกิดแบบว่าผิวคุณแห้งมากๆอะไรเงี้ยก็แบบก็ได้ไม่มีปัญหาสามารถใช้ไปได้ แต่ส่วนตัวปูเป้ใช้แทนมอยเจอไรเซอร์ไปเลยครับแบบว่าไม่ยุ่งยากดีแล้วปูเป้รู้สึกว่ามันก็ work สำหรับผิวตัวเองด้วยนะครับประมาณนี้ แล้วเวลาที่เราทามาทรงผิวนะทางแบรนด์ก็ออกตัวแปรงอันนี้มาให้ด้วย Applicator Brush อันนี้นะครับหัวแปรงจะเป็นซิลิโคนนิ่มๆครับผมซึ่งทางแบรนด์บอกว่ามันเป็นซิลิโคนเกรดเดียวกันกับที่ใช้ในโรงพยาบาลหรือตามคลินิกนะครับประมาณนั้นอ๋อส่วนตัวปูเป้มองว่ามันโอเคมากๆเลย เพราะว่าไอ้แปรงซิลิโคนแบบนี้ครับมันมันดีกว่าแบบหัวแปรงที่แบบเป็นขนแปรงนะครับเนื่องจากว่ามันทำความสะอาดง่ายกว่า โอกาสที่มันจะมีแบบพวกคราบอะไรแบบว่าของผลิตภัณฑ์นะครับที่แบบหลงเหลือตกค้างอยู่แล้วกลายเป็นอาหารของแบคทีเรีย ซึ่งจะมีปัญหาในแง่ของแบบความ hygiene หรือความสะอาดนะครับมันน้อยกว่ามันดูแลรักษาความสะอาดง่ายกว่ามากๆเลยแล้วก็ความรู้สึกเวลาเราไล้ไปบนผิวอะมันก็ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆแบบมันนุ่มมันแบบไม่บาดผิวไม่รั้งผิวนะครับแต่ถามว่าถ้าเกิดไม่มีแปรงอ่ะจะใช้มือได้ไหมได้ไม่มีปัญหาปูเป้ก็ยอมรับนะครับว่าแบบบางคืนที่แบบง่วงแบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยไม่อยากมานั่งนวยหน้าทาแปรงอะไรเงี้ยจ้วงทาปัดปัดปัดกับปริมาณเอาตามความเหมาะสมครับแต่ส่วนตัวปูเป้จะใช้ปริมาณเท่ากับแบบว่าหนึ่งผลเชอรี่เล็กๆอะครับผมก็แบบสามารถที่จะเกลี่ยได้ทั่วแล้วแต่ถ้าเกิดคุณมีแปรงนะครับนี่จะเป็นหน่วยวัดในการใช้ปริมาณในการใช้ของคุณก็คือเขาบอกว่าเปิดฝากระปุกมาครับแล้วก็เอาหัวตรงที่เป็นหัวซิลิโคนครับจุ่มลงไปปุ๊บหนึ่ง dip นะครับเท่ากับหนึ่งโดสก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าตอนที่มันยังเต็มกระปุกอยู่นะมันก็จะแบบเนื้อผลิตภัณฑ์มันก็จะติดมากับตัวแผ่นพายตัวนี้ครับแล้วก็ป้ายป้ายป้ายได้เลยประมาณนั้นนะครับแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าการใช้หนึ่งโดสก็การใช้หนึ่งครั้งนะครับมันอาจจะเป็นสองโดสหรือสามโดสต่อการใช้หนึ่งครั้งก็ได้ขึ้นอยู่กับความชอบอะว่าแบบอยากจะได้หนาแค่ไหนอยากจะได้ฉ่ำแค่ไหนส่วนตัวปูเป้จะใช้ประมาณ สองถึงสาม โดสนะครับประมาณนี้สำหรับวิธีการทาผลิตภัณฑ์นะครับก็ให้ทาจากกึ่งกลางออกด้านข้างครับจากหน้าผากไล่ไปที่ขมับจากบริเวณจมูกไล่ไปที่ขมับอีกเหมือนกันแล้วก็จากบริเวณคางไปที่บริเวณแนวกกหูครับที่สำคัญเว้นรอบดวงตาเว้นรอบปากนะครับแล้วก็อย่าลืมทาคอด้วย หลังจากที่ได้ลอง Life Plankton Mask นะครับมาแบบจนใกล้จะหมดกระปุกแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่หลายสิ่งที่ปูเป้ชอบแต่สิ่งหนึ่งเลยที่แบบเฮ้ยมันโอเคมากๆแบบเข้ากับชีวิตเรามากๆเลยก็คือ texture ของมันคือมันเป็น Mask ครับที่ทาลงไปแต่ว่าเฮ้ยมันฉ่ำผิวดีเลยแต่ว่ามันเซ็ตตัวเร็วมากไม่ต้องเสียเวลามาแบบเป็นสิบนาทีเพื่อให้มันแห้งเนี่ยนะครับผมคือแบบรอสักพักหนึ่งแบบไม่นานเลยมันก็แบบเซ็ตตัวเป็นฟิล์มแล้วมันเป็นแผ่นฟิล์มที่เหมือนกับแบบว่าเคลือบที่จะแบบเก็บความชุ่มชื้นแล้วก็แบบล็อกพวกสารบำรุงที่เราทาลงไปในขั้นตอนก่อนหน้าครับและแผ่นฟิล์มที่ว่านี้ไม่เลอะไม่พังหมอนนะครับผมคือปกติแล้วอ่ะปูเป้จะเป็นคนนอนกลิ้งไปกลิ้งมาเพื่อแบบหาท่าที่วันนี้ฉันจะนอนข้างนี้นอนข้างไหนครับกลิ้งไปกลิ้งมาแล้วถ้าแบบ มาตอนนั้นคือถ้ามันไม่โอเคอ่ะมันจะแบบว่ามันจะเหนอะหมอนมากๆเลยแล้วแบบแบบไม่กี่วันก็ต้องเปลี่ยนแบบปลอกหมอนแล้วครับแล้วบางครั้งก็แบบตื่นมาเป็นขุยอะไรอย่างเงี้ยแต่ Life Plankton มาไม่เป็นครับคือไม่ติดหมอนแล้วก็ไม่เป็นขุยไม่เป็นก้อนด้วยในตอนเช้าแบบแล้วปูเป้ถูกใจ Mask ตัวนี้มากเพราะว่าเฮ้ยด้วยความที่ว่ามันสามารถใช้เป็น sleeping mask ทุกวันได้อะครับเออมันจึงเป็นอะไรที่แบบฟิตมันมันเข้ากันกับวิธีสไตล์ที่ปูเป้บำรุงผิวเป็นประจำวันมากกว่าเพราะว่าปูเป้มี essence น้ำอยู่หลายตัวที่ปูเป้ชอบอยู่แล้วคือก่อนที่ปูเป้จะลงเซรั่มอะปูเป้ลงน้ำตบนู่นนี่นั่นโน่นอะหลายตัวมากแล้วแบบไม่อยากจะเพิ่มมันไปอีกแล้วอะคือมันเยอะมากแล้วนะครับดังนั้นการใช้ Mask ตัวนี้เป็นประจำทุกวันเป็นวิธีที่ปูเป้จะสามารถ enjoy แบบกับ Life Plankton ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยที่แบบไม่ต้องตัดหรือไม่ต้องแบบเสียสละตัวใดออกไปคือสามารถ add เข้าไปได้โดยที่แบบว่าเฮ้ยทุกอย่างฉันก็ยัง happy อยู่เหมือนเดิมประมาณนี้ครับคือเป็นอะไรที่ปูเป้โอกว่ามากๆแต่แต่ละคนก็มีวิธีการบำรุงผิวหรือแบบมีสไตล์ตัวเองชอบต่างไปยังไงก็แบบไปประยุกต์ใช้กันดูประมาณนั้นนะครับแต่ถามว่าปูเป้จะกลับไปใช้ Life Plankton Essence อีกไหมปูเป้คงจะกลับไปใช้ในช่วงที่แบบผิวมันเยินมากจริงๆคือแบบใช้มันทั้ง essence ทั้ง Mask อัดมันแบบว่าโอ้พลังแพลงก์ตอนจงทำให้หน้าฉันดีขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับวิดีโอนี้ก็จบลงแล้วนะครับปูเป้ก็หวังว่าข้อมูลที่ให้ไปเนี่ยจะช่วยให้ทุกคนสามารถตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่า Life Plankton Mask เป็นตัวเลือกที่เหมาะกับคุณไหมหรือคุณจะมีวิธีใช้ Life Plankton Mask กับ Essence ที่แตกต่างกันไปยังไงนะครับคือปูเป้จะบอกว่าการใช้ผลิตภัณฑ์นะครับเครื่องสำอาง Skincare เนี่ยมันไม่มีอะไรที่แบบถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับมันสามารถที่จะปรับเปลี่ยนไปได้นะครับตามสภาพผิวของเราตามปัญหาผิวของเราตามความชอบของเราตามสไตล์ในการบำรุงผิวของเราตามขั้นตอนการบำรุงผิวทั้งหมดของเรานะครับแต่ละคนจะมีขั้นตอนมีสไตล์มีวิธีมีสภาพผิวที่ไม่เหมือนกันบางครั้งเราลอกการบ้านกันไม่ได้ทุกอย่างหรอกครับทุกคนจะต้องไปทำการบ้านกันเองนิดนึงด้วยนะครับว่าคุณเหมาะกับวิธีใช้แบบไหนอะไรยังไงประมาณนี้ครับยังไงก็เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย